มันเป็นไข่เต่าอ่ะ
นี่หม่องนี้มันสิบาดมือนี่ เห็นบ่นี่มันคม เห็นบ่นี่ แม่น ระวังหม่องนี้ที่สุด ห้ามกำ ปลากระพงนี่คือกำบ่ได้ ถ้ากำนี่แม่นครับ ครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้ หลังจากที่เฮาบ่ได้ตกเหยื่อปลอมไปนานนะครับผม มื้อนี้ก็พากันมาตกเหยื่อปลอมนะครับเนาะ มาตกปลากระพงครับ เป็นบ่อเปิดครับผม ก็บ่มีคนหรอกครับ มีแต่พวกผมครับ มาตกมื้อนี้ คือหลักๆ แล้วมื้อนี้ครับ นี่ครับ พาน้องป้อง น้องแซง นี่ครับ น้องฟิวครับ พาน้องฟิวมาหัดตกปลากระพงครับมื้อนี้ พอแมตช์ครั้งต่อไปก็สิน้องฟิวนี่ครับเป็นผู้ตกครับ บ่เคยตกครับนี่ ครั้งแรกของน้องฟิวเลยครับ ถ้ามาเบิ่งนะครับว่าสิตกปลาเป็นแบบใดนะครับผม นี่ครับ พามาเลยครับมื้อนี้ หันมาหัดนี่สิบ่เป็นนะครับ ก็เลยพามาหัดที่ปลา บ่อปลาให้เนี่ยครับ มื้อนี้เพิ่นบ่ได้เก็บค่าคันแพงครับ อยู่ KNK ค่าคัน 50 บาทครับ เพิ่นเก็บนะครับผม ก็เลยพาน้องนี่นะครับ น้องฟิว น้องป้องครับ มาหัดครับ มาหัดไว้ ยามเพิ่นเปิดแมตช์สิได้ตกเป็นตกเก่งนะครับผม เอา เดี๋ยวผมหาเหยื่อให้น้องเขาใส่กันนะครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งฝีมือผมก็สิสอนๆ ไปละครับ เดี๋ยวผมเรียกเหยื่อจะเข้ากัน เสียบเหยื่อเลย ผมก็จะตีนี่ครับ เป็นปลายางถุงขาดนะครับนี่นะ ตีปลายางถุงขาดครับ ให้น้องมันตีแล้วครับ นี่สีเลมอน ฟิวสิตีหยังตีกะดี แต่ใส่กะดีไม่เพิ่นเบิ่งเลย อันนี้เป็นกะดี 5 กรัมกับ 9 กรัมนะครับ อันนี้ 5 กรัมพี่น้อง อันนี้ 9 กรัม มันจะมี 3 กรัมอยู่ 3 กรัมอยู่ไส นี่ครับ 3 กรัม เห็นไหมครับ นี่ 3 กรัม อันนี้เป็น 3 กรัมครับ นี่ 3 กรัม มีอยู่สามขนาดครับ กะดี ก็แล้วแต่น้องเขาสิเลือกใส่ครับ นี่ครับ เบิ่งไว้ หน้าคนใหม่ครับนี่ มือเทสคนใหม่ครับนี่ แต่เบิ่งฝีมือ เอาโอเคครับ เสียบแล้วก็พากันไปดึกเลยบักละ เดี๋ยวสิไปถ่ายอยู่ในโฮมเด้อ ตีไปหลอดกัดเลยวะ มากินเร็วแท้หำ โอ้ย บ่ทันได้ตั้งกล้องถ่ายอยู่ กินหยัง โอ้ย มันกินเร็วแท้ ตีไปกินเลยบัดนี้ไหม แซงๆ ไปตักปลาให้น้องก่อนนะ ปล่อยเล่นก่อนเป้า เอาฟิวตีแล้ว
เห็นโตว่าไง
นี่ฟิวตีไปฟูเลยครับ ไม่แรก นั่นๆ ปล่อยไปก่อนป้อง ปล่อยมันเล่นไปก่อน เดี๋ยวให้แซงไปตักให้ ปล่อยมันหลากไปเลย ปล่อยมันหลากไปเลย ปล่อยหลากไปก่อน เดี๋ยวมึงไอ้ฟิวตีกัน ทันได้ถ่ายวิดีโออยู่ ตีไปกัดจ่อยหามึงเลยไม่แรก บ่ทันได้ตั้งกล้องตั้งหยังเลย ตีไปมันใส่เลยวะ ตัวใหญ่วะ คัดใส่เด้อ ตัวใหญ่ เออ ปล่อยมันหลากไป โอ้ เสียงเบียดขึ้นทางนี้เลย อันนี้ก็ฟู ฟู ฟู ปล่อยตีไปฟูครับ อันนี้ต้องเข้าใจนะครับ น้องฟิวมือใหม่อีหลีครับ ตีไปกับฟูจังซี่แหละครับ ส่วนมากตีไปกับฟูแบบนี้แหละ
เอานี่สิไปตัก
เออ ไปตักให้น้องไป ไปตักเอาแล้วเนาะ อุ้ย ใส่สวยปะ
เฮ็ดจังได๋ ตักบ่เป็นดิ
ตักกะตักเอา เจ้าพึ่งยืนขึ้นมาสูงกว่านั้น ปล่อยคันก่อน ป่องมันจ่อเข้าปากมันโพด เอามา ตัก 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 พอ ปล่อยหน้ารอก ปล่อยหน้ารอก เอาไปขังไว้ นี่ครับ เฮ้ย เลมอนนะครับ เลมอนครับพี่น้อง โอเคครับ ไปปลดแล้วเอาไปขังไว้
อันนี้คือตัวใหญ่
เอาครับ อันนี้มือใหม่นะครับ นี่ใหม่อีหลีเลยครับ แกะกล่องเลย ไป บักหล่า ตีไป รอๆ หลักกัน ตีไป <laughs> เหี้ยตกเพีย <laughs> เออ ตีไป ได้ล่ะ เออ นั่นล่ะ ปล่อยมันจมน้ำจักหน่อย ลดคันลง ก่อมา นั่น ป้องเอาอีกแล้ว น้องเอาอีกแล้ว เห็นมันน่ะ ไอ้ตีนำบักป้องไป ก่อมาซะ เอา ถืกแล้ว กดคันลง กดคันลง เอา หลุดครับ หลุด เอาไหม เอาไหม ตีไปไหม ไม้ที่สองของน้องป้องฟูครับ ทางกับฟู เด็กใหม่ครับ ตีไปฟูไปอีหลี เอาตีไปไหมบักหล่า มันหันแก๊สนะครับ ของน้องฟิว แต่ว่าหลุดไปครับ น่ะ ก่อมา ตีไปพุ่นละ บ่แม่นผมเว้าเล่นครับ นี่ครับ มือใหม่ ธรรมดาเขาสิตีไปซื่อนี่เนาะพี่น้อง นี่เดี๋ยว นี่ครับ น้องฟิวอยู่นี่ นี่ ธรรมดาสายเบ็ดสิไปนี่พุ่นนะครับ น้องฟิวตีไปหาทางพุ่นครับ อันนี้การันตีได้ว่ามือใหม่อีหลีครับพี่น้อง บ่เป็นหยังครับ ก่อมา บักหล่าซ่าๆ เอา โดนแล้ว กดคันลง กดคันลง เออ นั่นแหละ กดคันลงไว้ เออ บ่ต้องนั่น ปล่อยมันไป กดคันลงใส่น้ำ มันจั่งบ่หลุด เออ นั่นแหละ ติดแล้วนะครับ น้องฟิวโดนแล้ว โดนแล้วครับ เออ นั่นแหละ ให้มันไหล ปล่อยมันไหลไป เออ นั่นแหละ ปล่อยมันไหลไปเลย เออ มันอยากไหล ปล่อยมันไหลไป อย่าเพิ่งสูมัน ป้องก็โดนแล้วครับ โดนแล้ว โดนแล้ว โดนแล้วครับ เอานี่ครับ จิตจัด จิตจัดนี่แหละ พาเด็กน้อยมาหัดเนาะครับเนาะ นี่ครับ อย่าเพิ่งตัก ตักเถอะคน แซงมาตักปลาตัวนี้ก่อน แซงมาตักให้ฟิวก่อน เดี๋ยวป้อง เดี๋ยวใจเย็นๆ ทีละโต ทีละโต ไปตัก ไปตัก ไปตัก
เวลาขึ้นมาเลย
โอเค มาถ่าย จับมาถ่ายรูปอันนี้ มันสิขาด เบ็ด คันเบ็ดสิหัก จับเสือกไหม จับสาย จับสายเอ็น เอ็นมันนั่นน่ะ เออ นั่นล่ะ ยกขึ้นมา แล้วว่ามันสะบัดใส่มือนั่น เขี้ยวมันคมอย่างนี้ อย่ามา จับขึ้นถ่ายรูปกันนะฟิว วันนี้ไปตักให้บักป้องวันนี้ โอเคนะครับ สุดยอดครับ
แข้วมันเป็นจังไดวะ มันเป็นคล้ายๆเต่าวะ
นี่ หม่องนี้มันสิบาดมือนี่ เห็นบ่นี่มันคม เห็นบ่นี่ แม่น ระวังหม่องนี้ที่สุด ห้ามกำ ปลากระพงนี่คือกำบ่ได้ ถ้ากำนี่ แม่นครับ เอาคีม มันนี่มีกริปเปอร์นะ เขาก็เอากริปเปอร์หนีบปากมันจังซี่ หันกำจังซี่นี่ เห็นบ่เนี่ย หม่องนี้มันคมกว่ามีดโกน มันสิมาบาดมือ
ไอ้ป้อง
สุดยอดครับ ไปตักให้น้อง ทางพุ้น เอาขึ้นมา เอาคีมไปปลด มันสิสะบัดใส่มือ มือสิบาด โอเคนะครับ ถือว่าผ่านสอบผ่าน เดี๋ยวผมสิบ่ถ่ายแล้ว ผมสิปล่อยเด็กน้อยเขาเล่นอยู่นี่ครับ เดี๋ยวผมสิไปเข้าฮ่ม เดี๋ยวจะมาสรุปยอดรวมอีกทีหนึ่งครับ สุดยอดครับ แสงป่อง เลมอน โอ้ ป่องคือได้ตัวงามแต่ว่า ครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ปล่อยให้น้องเขาเล่นอยู่พุ้นเลยนะครับ ผมก็มาเข้าฮ่มครับ พุ้นครับ เห็นว่าเวิ้งน้ำมันยังติดเลยเหรอครับพี่น้อง หลุด ของน้องป่องหลุดนะครับ ตัวบักใหญ่ครับ หลุด น้องฟิวกำลังต่อสายอยู่ครับ ก็ปล่อยเล่นอยู่หั่นแหละครับ เอามาฝึกวิชา เพราะตอนนี้ที่เห็นหลุดบ่แม่นหยังนะครับ เพราะว่าน้องเขาเอาปลาบ่ทันได้เป็น ผมก็บอกแล้วว่าให้ลดคันลง อย่าเพิ่งสู้กับมันไหมครับ คือถ้ามันดึงไปก็ปล่อยมันดึงไปเลยปลา ถ้าเฮาไปสู้กับมันแบบนั้นครับ มันก็มีโอกาสหลุดแบบนั้นครับ ก็ให้เรียนรู้ไปครับ ให้เรียนรู้ไป หลุดแน่แหละครับ เพราะว่าเวลาตกอีหลีก็สิได้เป็น อันนี้คือเอามาลองครับ ก็เลยเป็นจังซี่ล่ะ เอาพี่น้องก็เบิ่งไปละกันครับผม ผมก็สิถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆล่ะพี่น้อง ครับ น้องฟิวมาต่อสายหน้าครับ ตีไปว่าหั่นสามไม้กับสามไม้ครับ ขาด หัวจิกหมดเลยครับพี่น้อง จิบก็หมดละ ปลาขาดไปสามตัวละ เอาน้องป่องว่าหั่นก็หลุดไปตัวหนึ่งครับ ว่าหั่นบ่ได้ถ่าย เอานี่ครับ มาต่อสายหน้านี่ ต่อใหม่เลย สายขาด สามตัวเรียงเลยครับ ขาดบ่ได้จักตัว มื้อนี้ก็สิเที่ยวต่อแต่สายเนี่ย ปลาคือสิบ่ได้ดอกผมว่า <laughs> อันนี้เรียนสุดท้ายเลยพี่น้อง คลิปเรียนสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวคลิปเดียว คลิปสุดท้ายเลย ครับ พอผมมาเทรนครับ โดนเลยครับ อยู่บ่ เดี๋ยวจะไปตักให้ กดไว้ กดไว้ กดคันไว้ อย่าเพิ่งสู้มัน อย่าเพิ่งสู้มัน ปล่อยมันไหลไปก่อน หันป่องสู้มันสิหลุด เห็นบ่ ป่องสู้มันตลอด มันหลุดตลอด เห็นบ่ ปล่อยมันดึงไปเลย มันอยากดึงไปไส ปล่อยมันดึงไป มันดึงไปก่อน มันดึงไป
เอ้ย ฟิว
บ่
ปลาเขาบ่
ก่อมาอีกหน่อยบัดนี้ เพิ่นน่ะ พี่น้องฟังเสียงเบรก ตัวบักใหญ่ ออกอย่างเดียวเล่นวะ ยังว่าตัวใหญ่หันออกอย่างเดียว ดูนะครับพี่น้อง ถิ่นท่านใดอยู่ โอ้ย แดดก็ออกแล้ว ผมฮ้อน ตัวนี้มาเทรนให้ครับ อยู่เลยครับ อ้ายฮ้อน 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 เข้ามาเลย เข้ามาเลย ฮ้อนวะ โอ้ย แดด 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 บ่ได้ใส่หมวก
ฮ้อนเลยแล้วมัน
แต่ก็ดู มองตัวปลาก็ดู งามบ่ ได้ยินแต่เสียงเบรกว่ะ ดังเกียดๆ
พุ่นพุ่นพุ่น
เบรกดังดีเลยวะ โอ้ย ตัวบักใหญ่ ยกขึ้นมึงโตปลากันนะ โอ้โห เสียงเบรกลั่นเลยพี่น้อง อันละปล่อยไหลไป มันติดใส่เดี๋ยวนี้ คือสิแฮงดีแท้ ลั่น ของป้องกินบักดี ของไอ้ฟิวบ่เอาว่ะ ไอ้น้องป้องตีไปไม่ได้กัดไม่นั่นเลย คุณนะ โอ้ เห็นหอดตัวปลา เหมือนแห้งแล้วเนี่ย เห็นว่าเฮ็ดจั่งใดก็บ่รู้น่ะ เฮาปล่อยมันเล่นว่าแต่อยากสู้มัน ถ้ามันดึงไปก็ปล่อยมันดึงไป กดคันไว้ซื่อๆ มีหน้าที่กดคันไว้แล้วปล่อยมันดึงไปซื่อ เห็นบ่ บ่หลุด เห็นบ่ เสียบ่บัดนี้ ทุกเทื่อป้องเอ้ย เดี๋ยวปล่อยก่อน สิตักให้ นั่น อุ๊บ อุ้ย หลุด <laughs> เออ ว่าจะเพิ่งงดงัดว่ะ เห็นว่าป้องงัดมันหลุดเลย เห็นบ่ จะเพิ่งงัดมันแม่สิตักเอง หันงัดจังซั่น งัดขึ้นมันหลุดจังซั่นแหละ ว่าเป็นหยัง ผ่านแล้ว ถือว่าผ่านแล้ว เฮ็ดแบบว่าหันแน่ ติดแล้วก็เฮ็ดแบบว่าหัน โอเคครับ ผมฮ้อนของผมก่อน อันนี้นะครับ ตีโดยกระดี่ 5 กรัมครับ พอดีบ่ได้ถ่ายวิดีโอ ขี้คร้านถ่ายแล้วครับ มันได้หลายตัวแล้ว ก็เลยบ่ถ่าย ได้ ให้มันกระดี่นะ
ตีมาใหม่เฮ้ย
ตีก็ตี
บัว มันบ่มีสายหนา
นั่น สายหนาหอยยื่น แปลว่าตีโลด เปียกตี ตีเลย
เป็นก้อนเลย
นี่นะครับ กระดี่ 5 กรัมครับ โอ้ย โอ้ย
กินบักดีเลย
เดี๋ยวเต้าสายไหม เออ
สายขนาด
เออ เดี๋ยว มันบ่โตพอโลดอก มันโตน้อยอยู่ โอ้ย เอาไปโลด เอา เอา จับแม่ฟิว จับปากมันนะ
มันดีดตัวนั้น
จับมา จับมา ถ่ายรูปแล้วลง จับปากมัน ให้เห็นกระดี่นะ กระดี่ โอ้ย โอ้ย กระดี่ 5 กรัมข่อย แฮงดีแต่ว่าปลาตัวนี้ไหม โอ้ย บ่เห็นฮอดกระดี่ โอ้ย นี่หลุดแล้วพี่น้อง หลุดพอดี กระดี่ 5 กรัมนะครับ สุดยอดครับ โอเคครับ เดี๋ยวตักให้ ใจเย็นๆ ป้อง เดี๋ยวนะ ป้อง ป้อง เดี๋ยว เอาลากขึ้นมาก็ได้ ลากไปเลย จับสาย จับสาย จับสายลากไปเลย เข้าเต็มปากเลยตอนลากไป ถือไปครับ นี่ครับ ของฟิว วันนี้ได้น้องป้องครับ อันนี้ของน้องป่องนะครับ ผมมาตักให้อยู่นี่ อันนี้เพราะว่ามันกินทุกไม้โลด ตีไปไม้ใดก็ไปไม้นั่น ลากเข้ามาใส่ในนี่เด้อนี่ ลากเข้ามาใส่ในนี่ ลากมา โยกขึ้นคันหนึ่งหน่อย เออ ปล่อยมันดิ้นก็ปล่อยมันดิ้นไปก่อน เห็นตัวปลาแล้ว ลากมาใส่ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวปล่อยมันไปก่อน มาปล่อยมันแล่นไปก่อน มาไหม โยกขึ้นมาจักหน่อย ปล่อยมันไปก่อน เออ เดี๋ยว ปล่อยมันไปก่อน
เอาไปปลดเมีย
เฮึบ เลยแล้ว จับขึ้น เอาคีมมาจับขึ้นทั้งสองคน ไอ้ถ่ายรูปให้ งามๆ นี่ครับ สองโตครับ
ใส่เดียวกัน
ใส่เดียวกัน สุดยอดครับ สุดยอด จังได๋ก็ฝากผลงานแหน่เด้อครับผม ก็ให้ตกให้เมืองนั้นนะครับ คลิปนี้ก็สิเอาส่ำนี้แหละครับ จังได๋ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม พาเด็กน้อยมาฝึกครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับ เป็นมวยอยู่ครับผม เดี๋ยวก็ถ้าเบิ่งรอบหน้านะครับผม ว่าสิพาไปตกแมตช์ทางไหน แต่ว่าตอนนี้ก็สิลำบากเนี่ย ว่าเขาเปิดทันใด มันติดโควิดกันอยู่ ก็ต้องรออีกครับ จังได๋ก็ฝากผลงานแหน่เด้อครับ ถุงขาดฟิชชิ่งครับ เหยื่อของเฮาก็มีปลายางก็ดีครับ สำหรับงานกระพงงานปลาข่อมีหมดครับ ทุกประเภทครับ สุดยอดครับ ไปค้างไว้ไปบักหลาไป ครับผม ฝากครับผม คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ ไม้ที่สองของน้องป่องฟูครับ ทางกับฟู เด็กใหม่ครับ ตีไปฟูไปอีหลี เอาตีไปไม้บักหลา มาหันแก๊สนะครับ ของน้องฟิว แต่ว่าหลุดไปครับ หน้ากอมา ตีไปพุ่นละ ไม่ผมเว้าเล่นครับ นี่ครับ มือใหม่ ธรรมดาเขาสิตีไปซื่อนี่เนาะพี่น้อง นี่เดี๋ยว นี่ครับ น้องฟิวอยู่นี่ นี่ ธรรมดาสายเบ็ดสิไปนี่พุ่นนะครับ น้องฟิวตีไปหาทางพุ่นครับ อันนี้การันตีได้ว่ามือใหม่อีหลีครับพี่น้อง <laughs> บ่เป็นหยังครับ กอมา บักหลาซ่าๆ เอา โดนแล้ว กดคันลง กดคันลง เออ นั่นแหละ กดคันลงไว้ เออ บ่ต้องนั่น ปล่อยมันไป กดคันลงใส่น้ำ มันจังบ่หลุด เออ นั่นแหละ ติดแล้วนะครับ น้องฟิวโดนแล้ว โดนแล้วครับ เออ นั่นแหละ ให้มันไหล ปล่อยมันไหลไป เออ นั่นแหละ ปล่อยมันไหลไปเลย เออ มันอยากไหล ปล่อยมันไหลไป อย่าเพิ่งสูน ป่องก็โดนแล้วครับ โดนแล้ว โดนแล้ว โดนแล้วครับ เอานี่ครับ จิตจัด จิตจัดนี่แหละ พาเด็กน้อยมาหัดเนาะครับเนาะ นี่ครับ อย่าเพิ่งตัก ตักเถอะคน แซงมาตักปลาตัวนี้ก่อน แซงมาตักให้ฟิวก่อน เดี๋ยวป่อง เดี๋ยวใจเย็นๆ ทีละโต ทีละโต ไปตัก ไปตัก ไปตัก
เวลาขึ้นมาเลย
เอ้ มาถ่าย จับมาถ่ายรูปอันนี้ มันสิขาด เบ็ด คันเบ็ดสิหัก จับเสือกไหม จับสาย จับสายเอ็น เอ็นมันนั่นน่ะ เออ นั่นล่ะ ยกขึ้นมา แล้วว่ามันสะบัดใส่มือนั่น เขี้ยวมันคมอย่างนี้ อย่ามา จับขึ้นถ่ายรูปกันนะฟิว วันนี้ไปตักให้บักป้องวันนี้ โอเคนะครับ สุดยอดครับ
แข้วมันเป็นจังไดวะ มันเป็นคล้ายๆ เต่าบ่
นี่ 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 หม่องนี้มันสิบาดมือนี่ เห็นบ่นี่ มันคม เห็นบ่นี่ แม่น ระวังหม่องนี้ที่สุด ห้ามกำ ปลากระพงนี่คือกำบ่ได้ ถ้ากำนี่ แม่นครับ เอาคีม มันนี่มีกริปเปอร์นะ เขาก็เอากริปเปอร์หนีบปากมันจังซี่ หันกำจังซี่นี่ เห็นบ่เนี่ย หม่องนี้มันคมกว่ามีดโกน มันสิมาบาดมือ
ไอ้ป้อง
สุดยอดครับ ไปตักให้น้อง ทางพุ้น เอาขึ้นมา เอาคีมไปปลด มันสิสะบัดใส่มือ มือสิบาด โอเคนะครับ ถือว่าผ่านสอบผ่าน เดี๋ยวผมสิบ่ถ่ายแล้ว ผมสิปล่อยเด็กน้อยเขาเล่นอยู่นี่ครับ ผมสิไปเข้าฮ่ม เดี๋ยวจะมาสรุปยอดรวมอีกทีหนึ่งครับ สุดยอดครับ แสงป่อง เลมอน โอ้ ป่องคือได้ตัวงามแต่ว่า ไป เอาประมาณเจ็ดตัวนะ อันใดเจ็ดตัวเราบอกเพิ่น เอาไปสั่ง สุดยอดครับ สุดยอด